สบายดีสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ช่องแม่น้องปาน ชาแนล แล้วทุกคน ตอนนี้แม่น้องปานพาทุกคนมาซื้อป่าอยู่หนองอยู่ที่ว่าอยู่ไกลกับ ตาดปุ้งนั่นเองเนาะทุกคนเพราะว่า แม่น้องปานมาซื้อป่าให้เพิ่นเนาะเพิ่นเอาเงินให้มาซื้อป่าเพราะว่าเอาไปเฮือนดีหรือว่าเฮือนคนตายนั่นเองเนาะเพราะว่า เพิ่นเอาเงินให้แม่น้องปานมาซื้อป่าไปให้เพิ่น ไปแต่งอยู่ครัวกินอยู่เฮือนดีเนาะทุกคนตอนนี้แม่น้องปานก็มา รอท้าเอาป่าเนาะเพราะว่าเพิ่นยังเอาป่าอยู่เนาะยัง ใส่หมองเอาป่าซึ่งว่าอยู่ทางหลังเขานี่แหละเนาะเพิ่นก็ยังใส่หมองอยู่เนาะทุกคนตอนนี้ ให้เบิ้งฮับส้มฮับเบิ้งฮับส้มน้ำกันไปก่อนว่าอยู่แถวนี้หนองเพิ่นนี่กว้างกว้างทุกคน หลาย หนองก็กว้างกว้างให้เบิ้งทิวทัศน์ทางหลังแม่น้องปานเนาะ เบิ้งแล้วก็งาม อันทางหลังนี้ก็มีฟาร์มไก่นะทุกคน จุดนี้มีฟาร์มไก่แล้วก็มีน้ำหนองกว้างขนาดเลยทุกคนป่ากระหลายเนาะ และก็อีกอย่าง อยู่ข้างเทิงนี้เนาะอยู่นี่ นี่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 เนาะข้างนี้ก็มีเดี๋ยวเขาก็จะพากันไปเบิ้งอีกจุดหนึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นเลี้ยงมีฟาร์มไก่พร้อมแล้วก็ หนองนี่เพิ่นก็แบบว่าบ่ให้เสียนะเนาะเวลาเฮาเกลือ ปลาเออเกลือไก่สิเนาะเวลาไก่ขี้ลงไปสิมันก็ปลาเฮาก็จะได้กินขี้ไก่เนาะมันก็ตุ้ยกับผีขึ้นไปอีกเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้มาเบิ่งนำกันไกลๆนะทุกคนเพิ่นกำลังสร้างขึ้นมาอีกสองฟาร์มนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใส่ไก่เอาไก่มาลงใส่ ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ เออตอนบ่อนนี้แม่นป่าที่เพิ่นเอาขึ้นมาจากหนองที่มันมากักตุนไว้เอาไว้ขายนะทุกคนให้เบิ่งนำกันเด้ออืม นี่มันเป็นปลานิลน้อยนะทุกคนประมาณ ใหญ่กว่าฝ่ามือหรือว่าซ้ำฝ่ามือนี่แหละเนาะทุกคน ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อืม งานฟาร์มไก่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เราเข้าไปเนาะเพิ่นว่าย่านไก่เพิ่นติดเชื้อโรคสิเนาะเพราะว่า เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเป็นอีหยังเนาะ เพิ่นบ่ให้เข้าไปในหั่นเนาะย่านไก่ติดเป็น ติดเชื้อโรคอันใดทำนองนี้เลยเนาะแม่น้องปานก็บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่ ว่าบ่ให้เข้าไปในก็เฮาก็บ่ได้เข้าไปเนาะ โอ้ อันนี้ อยู่นี่ เพิ่นกำลังสร้างอีก อุ้ยหลายหนองแล้วทุกคนย่างขึ้นไปเบิ่งนำกัน หนองนี้เพิ่นกำกำลังสิเฮ็ด อีกเนาะเฮ็ดฟาร์มไก่อีก คุณนะป้าทุกคน เบิ่งนำกัน ป๋อยังอีกสอง มีอีกสอง สามเนาะ สามหลังที่ว่าเพิ่นกำลังจะอัน เฮ็ดฟาร์มไก่ให้มันใหญ่กว่านี้ค่ะนะป้าทุกคน กว้างขนาด เนื้อที่ดินเพิ่นก็เหมาะสมกับการเฮ็ดเกษตรนะทุกคนน้ำนี่บ่ขาดจากเทื่อเลยได้น้ำอยู่นี่นะเพราะน้ำมันมาจากอัน ตัดปุ้งเนาะอยู่ถึงไปให้มันจะมีตัดปุ้งเนาะทุกคน อืม ประมาณนี้เนาะ นี่ หยุดตอนนี้ค่ะจะเห็นดีเนาะ จุดนี้ก็งาม น้ำเขียวเขียว อย่าไปเบิ้ง ว่าเพิ่นเอาป่ามาแล้วบ่ โอ้ทุกคน ให้เบิ้งน้ำน้ำกัน น้ำอันนี้แม่น้ำมาธรรมชาติเนาะน้ำนี่เพิ่นต่อมาแต่ผูเลย ว้าวใส่มอเตอร์ใส่น้ำจังซี่เอาเนาะ มีใด อ๋อ น้ำนี่มันมาจากทางใดเขาก็บ่ฮู้เนาะเขาบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่น อันอันนี้แม่นอ่างที่ว่าเพิ่นนั่นก็สิใส่ป่าเนาะเวลาเอาป่าขึ้นมากักตุนไว้วันนี้ แต่ว่าบ่อนนี้เพิ่นปล่อยน้ำออกละ อยู่นี่มีน้ำอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีป่า
มันมาขึ้นมา
ยัง นี่เนาะแม่น้องปานมากับคนนี้เนาะมานำกัน
มาคนกีฬา
<laughs> มากับคนงามมาป่าเนาะ
อันที่
ตัวใหญ่อยู่นะเบิ่งสิตัก แม่น้องปานสิตักให้พวกทุกคนเบิ่งดูได้
โทรศัพท์ตกเป๊ะลงน้ำ
ลองดูนะคะ เออจะได้จักตัว บ่ได้จักตัวเนาะโอ้โหบ่ได้
นี่นี่นี่
ลองมึง ปุ๊บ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 เนี่ย
บ่ได้
ได้ลอง เนี่ยบังคับพระเจ้าเลยนะ มา ลองดูนะคะจะได้กี่ตัว นี่ทุกคนตัวใหญ่อยู่เนาะ
สามตัวสามตัว
นี่ นี่ ตัวบักใหญ่สามตัวสี่ตัวโลประมาณสามตัวสี่ตัวโลเนี่ยเนาะป่านี่
ส สี่ตัวโลไป
ประมาณสี่ตัวโลนี่แหละ เขาจะรอท่าอีกจักหน้อยแล้วทุกคน
มีแต่เท่านี้ตัว
เนี่ย เพิ่นเอามากักตุนไว้ เนี่ยเขารอท่าเพิ่นมาก่อนจักหน่อย หัวสิได้หลายได้น้อยสำไรเนาะ แต่ว่าเขาสั่ง เพิ่นเอาเงินให้เขามาซื้อให้เพิ่นนี้สาวกิโลทุกคนกับหัวสิได้หลายได้น้อยสำไร เดี๋ยวพาไป พาเอาป่านะเพิ่นอีกจังน้อยนะทุกคนพาอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ทุกคนตอนนี้กะน้องเพิ่นเอาป่ามาแล้วเนาะขึ้นมาแล้วอยู่นี่นี่ผู้หนึงเนาะมีอีกเจ้าหนึ่งอีกนี่ นี่นี่ก็เอาไปอีกแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อโลเท่าไดเกาะ อ๋อโลหนึ่งสิบแปดพันทุกคน ป่านี่แต่ว่าเราจะเอา ซาวกิโลเนาะทุกคน ซื้อไปให้เพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนให้เราเอาเงินให้เรามาซื้อเนาะทุกคนเอา อ่าทุกคน แล่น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  จะเอปาทุกคน ตาสะอ่อน
แม่กองคลิป
สาวเอาลองขึ้นมือฮอดละบ่
ทำสิบะ
ฮะ
ทำสิบะ
เบิ่งบินดู
บินเพิ่นเขียนแต่สาวทำอิฐเพิ่นว่าว่าได้แต่สาว
เดี๋ยว เออ
ละอัน
เอาลองเอา
ทำอิฐเพิ่นว่าเสียสามสิบ
เอาให้เบิ่งบินเลย
ไอ้
เท่าไหร่
ไอ้เงินมาหอมเยอะเลย
เพิ่นบ่เขียนใส่เอาเพิ่นเว้าแต่สาว
ปลา อ๋อปลาซาวกิโล
โอ้
เอาจับได้ไหม
เอา จับอันนี้
เงิน
ที่โจลงนี่
ฉันน่ะเยอะแยะ
กายวะ
บอก
บ่ฮอดวะหรือว่าจังได
มีแขกที่มา
มีแขกสิมา
อ๋อ มาแตะแข่งวะ
ความอันแขวงใจสมบูรณ์
อ๋อ
มันหัวหน้ากสิกรรม
อ๋อสิมา
แต่ว่าปิ้งปลาให้เด้ออยากมากินข้าว
เอ่อ อันนี้ป่าบอนที่
เท่าไหร่เตาเตาโลเด้
สาวโล เรื่องเงินเธอสาวโล
อันนี้ป่าเพิ่นขังเพิ่นเนี่ยเนาะอ่า
อันนี้ว่าเพิ่นโทรหาเจ้าว่าสิบ่ได้ที่สามสิบโล
อืมป่าดินดับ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 อยู่ทุกคน ป่านี่ก็มาจ้างหนองนี่เลยนะทุกคน หนองนี่บ่ได้เอาแต่เอาหนองลุ่มเนาะ อืม สาวกิโลก็บ่ธรรมดาเลยเนาะ
โง่ โอ้ สาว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 สอง สาวเอ็ด
เตาเอ็ดไปนะ
สเอ็ดไป
คันตัวเอาเงินมาก็โทรถามเพิ่นกันเอาสามสิบโล ต้องได้ขึ้นเงินด้วย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์อัน เจ้าของที่ว่า สระป่าหนองป่าหรือว่าฟาร์มไก่อยู่ที่นี่เนาะทุกคนเนาะ เราจะไปสัมภาษณ์เพิ่นว่า เพราะว่าอันแม่น้องปานสัมภาษณ์เพิ่นที่น้อยนึงเนาะว่าที่ดินหรือว่าสถานที่บ้านเพิ่นเฮ็ดอันอ่างเฮ็ดสระป่าเฮ็ดอัน ฟาร์มไก่นี้เป็นดินของ พ่อแม่เนาะเป็นทรัพย์เดิม น้ำเนี่ยมาแต่ภูเลยทุกคนมีตลอดเลยตลอดปี บ่มีขาดเลยมีตลอดเลย แต่ว่าสถานที่นี่ถ้าว่ามี คันจัดเฮ็ดเป็นแบบลักษณะที่ว่าเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวก็น่าจะเหมาะสมได้เพราะว่าน้ำนี่มีตลอดเลย กว้างขนาดทุกคนเบิ่งน้ำก็ได้ อืม คักขนาด คันผู้ใดมีสถานที่แบบนี้มีน้ำมาแบบนี้ตลอดแรงตลอดฝนนี่สิ เฮ็ดแบบนี้ดีที่สุดเลยทุกคนเฮ็ด เศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะก็ว่าแม่น เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะทุกคนเป็ดไก่เพิ่นก็หลายทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิสับอันถามเพิ่นก่อนเนาะว่า
รอตัว
อันตอน
เราก็ลงเจ้
ไอ้เขาถามได้ไหมปีนึงมีรายรับจากหลายบ่นี่ได้รายรับจากป่าจากกันใกล้อะไรอย่างเงี้ย
เจ้า เจ้าแล้ว ผมได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินโอ้ยคือสิได้หลายอยู่เนาะ คิดเฉลี่ยมึงได้เท่าใด
ประมาณ ร้อยประมาณร้อย
ร้อยไป
เจ้าร้อยหนึ่งร้อยไปเนี่ย
ร้อยร้อย ร้อยหนึ่งร้อยไปร้อยหนึ่งร้อยไปล้านเนาะทุกคนร้อยไปล้านก็คือว่าเป็นเงินกีบเนาะคิดเฉลี่ยว่า กำไรของที่ว่า
เป็นคนลาวเขาก็ต้องไล่ไล่เงินกี้
เงินกิ๊ก
กำไรจากที่ว่าเฮาวันซื้อหัวอาหารซื้อปลาเข้ามาซื้อไก่เข้ามาแม่นบ่อ้าย
นี่แหละ
เออโอ้ อันเศรษฐกิจ สร้างรายได้เข้าครอบครัวก็บ่แม่นน้อยเนาะ
นี่แหละ
อืมคันคิดเป็นเดือนก็เดือนหนึง สิบล้านสิบปลายล้านนี่แหละทุกคน
นี่แหละ
เพิ่นเฮ็ดแบบครอบครัวเนาะเศรษฐกิจครอบครัว แบบ พอเพียงเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งไก่เบิ่งเป็ดเพิ่นหลายหลายทุกคนไปเบิ่งอยู่หลังบ้านล่วงไปเลยมื้อนี้นะ <laughs> ได้มาแล้วล่วงเลย <laughs> ไปเบิ่งตัวไก่ตัวเป็ดเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เศรษฐกิจแบบเพียพอ <laughs> เศรษฐกิจเพียงพอเนาะทุกคนเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เพิ่นปา บ่แม่นน้อยเด้อทุกคน อันนี้แม่น มีไก่งวงเด้เนาะตัวเป็ดก็ปล่อยตามนี้ไปเลยนะทุกคนมีมีห่านแล้วก็มี เป็ดมีไก่งวงนะทุกคนปา อันนี้เพิ่นเลี้ยงแบบ มันเลี้ยงเป็ดมันเพิ่นก็ปล่อยไปตามน้ำนี่เลยเนาะตุ้ยขนาดเป็ดก็ได้มีแต่ตัวงามๆเลยทุกคน อ๋อสะอ่อนเนาะถ้าผู้ใดมีแบบนี้อืมถือว่าคักสุดเลยทุกคน เบิ่งหนองอะหนองตัวนี้จะใหญ่กว่าหมู่นะทุกคนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเอาปลาอีกละ ไปสมองอยู่พุ่นเนาะ ฟาร์มนี้จะใหญ่กว่าหมู่เนาะฟาร์มไก่ตัวนี้จะใหญ่กว่าหมู่ อัน สถานที่นี้เป็นตั้งอยู่เมืองลองซานเลยทุกคน เมืองลองซาน บ้านน้ำคุย เมืองลองซานแขวงไซสมบูรณ์เนาะสถานที่ที่แม่น้องป่านมาซื้อปลาอยู่นี้เนาะ ตอนนี้แม่น้องป่านก็ใกล้จะกลับแล้วเด้อทุกคน เพราะว่าเราก็มาซื้อป่านี่ก็มาดนเติบแล้วเนาะเดี๋ยวแม่น้องป่านก็ยังจะไปซื้อของอีกเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อของกันอยู่ที่ห้านเนาะทุก
ของหรือว่าเครื่อง
เนาะว่าแม่น้องป่านจะซื้ออีกอย่างอีกหันก็ไปฮับเบิ้งฮับสมนำกันเนาะทุกคนไป เจอกันอยู่ที่ห้านเลย
กับไปกับไปกับไป
นี่โลเดียวอ่ะ
มักเผ็ดได้บ่ ต้อง
แต่
มักเผ็ดเดี๋ยวซื้อตามรายการ
เป็นหนวดถุงใหญ่ถุงเท่าไหร่
จะได้
เออเป็นหนวดตัวนั้นแหละ
ถุงเท่าไหร่
ตัวนั้นเอาเข้า
สห้าที่บอกเพิ่นไล่เธอสห้า
เออเพิ่นไล่แต่สาวห้าพันฮะ
กูตายกูกูสิได้ตุ้มเงินบัดนี้
ตัวนี้ตัวซื้อมาตัวเงินบาทยังแพงแล้วนึงเลย
วางเงิน
เหรอ อืม
เจ้าไปตุ้มเงินพออยู่ว่าที่เราเนาะ
เป็นหนัวถุงหนึ่งสาวหกพัน
ฮะ
เบิ่งดูมีอย่างได้หัน
กับปริกับปริ
เออกะปิกับใหญ่มีบอ
กับน้อย
ตัวยอด
เอาคือบ่เอากับใหญ่ๆเลย บ่เอากับใหญ่ๆเลยทิน พอไล่เฮากับหนึ่งหกสิบแปดพันมาน่ะ
อ๋อ
ไปเบิ่งหานั้น
ไปเด้อ เงินนี่มันบ่พอเพิ่นบ่เฮอกะปิให้เอากับน้อยกับน้อยให้กับเท่าใด
ใส่กับน้อยวะ
ตัวน้อยหกพัน
โตจอกหั่นน่ะ
ตัวจอกละสิบสี่
โตจอกสิบสี่เพิ่นไล่แต่สิบสองพันเฮอ
กะปิจอกน้อย เออจอกน้อย
เงินนี่มันบ่พอ
สองกับโอ้โอ้
มึงตึมเด้อแล้วไปคงตัวเว้าตัวลอยเอากะปิสองกับ
บ่ บ่มีอันตื้มจ้ะ
ตัวน้อยที่
เออเอาโตนะฮะโตจอกหั่นน่ะ
ยอกเหรอ
ไล่ อ่ะ
นี่นะทุกคนเครื่องที่ของที่เราซื้อได้มาก็คือมีน้ำมันเนาะค่ะไปไปจืนป่านั่นแหละเนาะทุกคนไปทอดปลา
เออแล้วเจ้าก็เขียนสบินเจ้าเลยก็ได้ค่อยๆ
แล้วก็มี
เพราะว่าเอา
กะปิเอ้าคือว่าเอากะปิกับเดียวสองกับติ
เอาเพิ่นบ่ส่งกลับแต่เงินนี่มันสิโผล่ไปนี่
บออ๋อ
เบิ่งก็แม่เงิน
เนี่ยที่เฮเนี่ย
เพื่ออะไรก็แม่มันคือเท่าไหร่
เดี๋ยว มี
เนี่ย
แป้งนัวเนาะทุกคนหรือว่าผงชูรสเนาะ
เพื่ออะไรก็แม่มันเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็กระเทียมมะเขือเนาะ อาจจะลองไล่เบิ่งทุกเท่าใด
ไล่เบิ่งก็แม่มันเท่าไหร่เงินค่อยสิพอบ่ค่อยบ่เห็นนั่นแล้วเจ้าก็เขียนเท่าไหร่
บ่เขียนบินก็ได้ดีหรือว่าเขียนบิน
อ่าบ่เขียนก็ได้แต่ว่าอยากรู้ว่าถึงเท่าใดให้เจ้าไล่เบิ่ง
เออ ไล่จะเบิ่งละ
เจ้า
น้ำมัน
ตัวนี้ก่อน
มะเขือ
สามสิบห้า
อืม มะเขือโลสามสิบห้าครึ่งโล
ประเภทโลละเจ็ดสิบเด้
แสนสี่สิบแปดอืม
ใส่ สิบเออเศร้าหก
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
สามพัน
สาว
สิบสี่อ่ะจับ
เท่ากับ
สองแสนหกสิบเก้า
สองแสนหกสิบเก้าพันกีบเนาะ
สองแสนหกสิบเก้า หนึ่งสอง สองแสนหกสิบเก้า
จะได้เงินเฮาสิพออยู่บ่นี่
สองแสนหกสิบเก้า
น้ำมันนี้จึงจับเอาก็ได้ที่
สองแสนหกสิบเก้า
นั่นแหละจับเอาก็ได้
โอ้โหเอาตัวนี้ตึมใส่บวกเข้าไป
บวกกันไป
แล้วเราบอกเขาซื้อหน่อยเด้มึงดูครบบ่
น้ำตาลเด้
ครบบ่ครบบ่ครบบ่
สองแสนแปดสิบ
น้ำมัน เบิ่งรายการทุกคน มะเขือแห้งกระเทียมกะปิน้ำมันแป้งนัว
เอาครบหรือบ่นี่
ครบตอนนี้นะ อันนี้บ่แม่นเนาะ
เบื้องนั้น
จ้า
ครบละ
ครบ เงินเหลือบ่
สองแสนเท่าใดไปไล่มา
สองแสนแปดสิบสาม
บวกใส่เหยื่อสองแสนแปดสิบสาม
ได้ยิน ได้ยิน เงินเหลือวะ เอาดีๆเบิ่งคันเหลืออะไรแม่นกะปิกับ
สองแสนแปดสิบสาม
น้ำตาล
ฮะ
เหลือเท่าไหร่
โอนมา
เนี่ยคันเหลืออะไรแม่นอันเพิ่นไล่อันกะปิหันกลับใหญ่ได้ถิน
กับใหญ่เอาเจ้ากับใหญ่จะมีบ่
ตัวใหญ่ๆวะ
เออ
บ่มีนะ
เอาเนี่ยเพิ่นไล่กลับใหญ่ให้เฮามา
ไปเบิ่งหานั่นลอง
อย่าไปถามก่อน
ครบบ่ค่ะเครื่องนี่ครบบ่
ครบบ่
ครบ
ทุกคนกะปิเฮาเปลี่ยนเนาะเฮาเอากับใหญ่เลยเนาะกะปิกามังนาวกากุ้งเนาะทุกคน
เอา มะเขือเนี่ยเปลี่ยนเป็นโลนึงเลยบ่
เท่าใด
เงินมันยังเหลือ
เงินเหลือบ่
เอาเลยบ่
คือบ่เอาน้ำตาลโลนึง
น้ำตาลโลเท่าไหร่
ตามโลนึงสิบสี่
เอาเอา
สี่
เอาน้ำตาลโลนึง
อ่ะ
เอาปะ
เออเอามา
แม่นต้องมีน้ำตาลแป้งนัวนี่ถุงละโลแล้วติ
สองห้า
ถุงห้าขีดหว่า
ส่งถุงดิถุงใหญ่
อ๋อ
สองห้าพันเนี่ยเอามาเพชรเลยบ่ เอาตื้มซะบ่
ยังวะ
<laughs> เนาะผู้จ่ายเงินได้เนาะ แต่ว่ามะเขือทำมันสำคัญขั้นต่ำมื้อนี้มื้อแรงมื้ออื่นมันก็หมดเนาะ สองห้าพันนี้เอามาเพชรเด้อ
เอามาเผ็ดเติมซิ
เออ ที่ได้จะขีดวะ
กะปิน้ำตาลกระเทียมอย่างเขาได้ครบเนาะ อืมมันน้ำตาล คันบอกเอามะเผ็ดกับแป้งนัวมาใส่รส
บ่กูว่าเอามาเพชรให้นะ
เติ้งกินมาบ่พอเลย
เพชรอ่ะ เออเป็นงัวหันบ่เป็นงัวก็ส่งทงเลยเด้มาเพชรทำตัวคันกูตำเป็นงัวอยู่หันก็ยัง เอาเพชรเท่าไหร่
มะเผ็ดก็ได้
สองห้าพันจะขีด
สองห้า เจ็ด
ขีดหนึ่งเจ็ดพัน
สามเจ็ดกับสามเอ็ด
เก้าเอ็ด นั้นเท่าไหร่ก็
สองห้า
สองห้าวะ
เออ
สองห้าโอ้สองสิบพัน
<laughs> มาเดี๋ยวสั่งอะไร อันนี้
เงินเฮาซื้อเครื่องแล้วมันก็คือว่า อันนั้นนะทุกคนก็เลยว่าเอามะเขือตืมซะอีกเพื่อจะได้ไปเวลาทำอาหารการกินก็จะได้ใส่หลายอย่างอยู่เนาะมะเขือเกลือเป็นนัวเนาะ เฮาซื้อน้ำตาลกะปิเป็นนัวแล้วก็กระเทียม น้ำมัน ก็หมดหลายเติบเนาะทุกคน อ่า หมดเท่าใด
จบเกม
ตัวนี้วะ
เท่าใดเงินลำตอนนั้น
มาหมดนี่เลยนี่
พอดีหมดเท่าใดเงินทำอินมีเงินเท่าใด ฮะ
สองแสน
ทั้งหมดนี่ได้
สองแสนเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ
ถามไหมคะ
ไว้
เขาใจคนเท่าไหร่ล่ะ
ใหญ่ก่อนละเศษสองแสนห้าสิบห้า
สองแสนห้าสิบ
สองแสนห้าสิบห้าพอดีเป็นอัน
เออบวกใส่น้ำตาลสิบสี่
เอ อ
บวกตัวนี้สามห้า
อืม
น้ำตาลกระจายเลยได้สิบสี่
ใช่แล้ว
เออ
ก็ตามนั้นเลยนะทุกคน
ดิมาดิ
เออตัวนี้
เงินสองสามแสนบ่ได้หยังเนาะได้กับประมาณนี้แหละทุกคนก็มีหิ้วกะ
นะ บนัก หิวกับบนัก
อ่ากำเฮือนน้ำกันเนาะทุกคนวันนี้นะน่าจะได้ พักกันกำเฮือนแล้วได้วันนี้
จะเอามาให้อย่างไรนะ
อ่า
ไม่นี่เนี่ย
ตอนนี้แดดกำลังกาเลยทุกคนฮ้อนสุดๆเลย <laughs>
มาแล้วคนผู้ใจเงินนี่เด้อ
เดี๋ยว ไป กับเฮือนน้ำกันเนาะทุกคนไปเฮือนดีหรือว่าเฮือนคนตายนั่นเองเนาะเอาเครื่องเอาของอย่างนี้
เอาเอาเอาตุกน้ำมันตุกน้ำมัน
ไปให้เพิ่นเนาะ
มันโคตรแล้วอ่ะ
เป็น
นะนะนะนี่หัว
อืมอ่ะใส่วางกลางเลย เดี๋ยวเขาก็กลับไปเฮือนเพิ่นเนาะเอาของนี้ไปให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้เรามาซื้อเนาะเราเป็น เราเป็นคนมาซื้อของให้เพิ่น ไปกลับนี่ซัฟเฟอร์รถเนาะ ไปกลับบ้านกัน
โชเฟอร์นี่
แดดก็ฮ้อนกาขนาดทุกคนตอนนี้ ไปทะไปเอาปลากะจนได้นอนท่าเอาป่าจนได้ตื่นนึง ข้าวป่าจนได้นอนท่า ป่า เลยมาที่เงินของเลยเนาะเงินคนตายนั่นเอง คนตอนนี้เราก็มาฮ้อนเฮือนแล้วเนาะทุกคน อ่าทุกคนกำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดตุจันอยู่เนาะ
ไปลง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 
เออ เบิ่งเบิ่งสภาพ คนไปซื้อปลา
แห้ง มาตัวปลาเลย ตัวปลาเอาไป
ไป ตอนนี้เรากลับมาฮ้อนเฮือนไปละ ไปไปแต่ประมาณสิบโมงเนอะทุกคนสิบโมงไป อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนให้ตุจันเนาะหรือว่า โลงศพนั่นเองทุกคน ตัวป่าได้นะแฮง เออ
คนขาย
นี่นี่ ตัวปลานะไป กับคนแค่คนที่ว่าเพิ่นมา
อ้าวมันได้หิ้ว
ลิ้นมา อบอุ่นเนาะ
บนห้อง
เฮือนดีหรือว่าเฮือนคน
หิ้วไปหิ้วมา
เฮือนตู้จันที่คนที่เพิ่น ล่วงลับไปเนาะหรือว่าเสียไปนั่นเอง โอเคเนาะทุกคนสำหรับการไปซื้ออาหารการกินของแม่น้องปานและหมู่เพื่อนของแม่น้องปานก็ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็จะได้ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปานได้ด้วยทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ